ว่างเปล่าจากตัวตน ว่างเปล่าจากตัวตนมีสองแบบ หนึ่ง ว่างเปล่าจากรูปกาย คือแยกสลายกาย เป็นว่างเปล่า ร่างกายประกอบด้วยธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม เมื่อแยกธาตุดิน แยกธาตุน้ำ แยกธาตุไฟ แยกธาตุลมออกจากกัน ก็มีแต่ความว่างเปล่า สอง ว่างเปล่าจากตัวเราของเรา คือแยกเราออกจากรูปกาย เราประกอบด้วยรูปขันธ์และทิฏฐิ แยกการยึดถือในความเห็นว่ารูปขันธ์เป็นเราของเราตัวตนแห่งเรา ออกจากกัน ก็จะว่างเปล่าจากมิจฉาทิฏฐิ